นี่เป็นบริเวณสะพานหลังวัดปัญญา แต่ว่ามันเป็นสะพานใหญ่นะน่าชื่นใจก็เลยเดินสบาย ทีนี้ มันมีภาพเขียนของเอมานูเอล เชอร์แมน อเมริกันเชื้อสายยิว ซึ่งเป็นสะพานเล็กๆที่ทำด้วยไม้ไผ่ ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านประทับใจภาพเขียนนั้น ท่านก็เลยเขียนคำกลอนติดไว้บอกว่า ความแก่ง่อมย่อมทุลักทุเลมาก ดังคนบอดข้ามฟาก ฝั่งคลองหา วิถีไต่ไผ่ลำคลานคำมา ดูกายาช่างทุลักทุเลแล ถ้าไม่อยากทุลักทุเลมาก ต้องข้ามฟากให้พ้นก่อนตนแก่ ก่อนตามืดหูหนวกสะดวกแท้ ตรองให้แน่แต่เนิ่นเนิ่น รีบเดินเอ่ย เพราะฉะนั้นไม่ควรจะประมาทกับชีวิต ก็ควรจะเตรียมความพร้อมเหมือนกับสะพานนี้มันเป็นสะพานที่ใหญ่เดินสบาย แต่ถ้าเราไม่ได้ฝึกไว้เป็นสะพานเล็กๆ มันเดินลำบากนะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกเรามีสะพานของชีวิตที่กว้างขวางด้วยกันทุกคนขอเจริญพร